สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งไก่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไก่ที่ต่อมานะคะ ต่อมาจากไอ้ห้วยนะคะ เอามาใหม่นะคะ ยังบ่เชื่อง ซึ่งก็เอาตัวเมียไปล่อเอานะคะ ก็วิธีการเฮ็ดให้มันเชื่องก็คือเขาสิเอาถุงนะคะ ถุงผ้านะคะ คลุมหัวไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรเทคนิคนะคะ คลุมซุมื้อนะคะ มื้อละ 5 นาที 10 นาที แล้วแต่โอกาสนะคะ มันก็เริ่มเชื่อง หลังจากไก่อยู่ป่านะคะ เขาก็ตกใจนะคะ โดยธรรมชาติของเขา ตัวนี้งามมากเลยนะคะ แต่หูเขาสิบ่ค่อยขาวปานใด มันนิ่งแล้วนะคะ มื้อเช้านี้ที่เอามาใหม่ๆ โอ้โห บ่มีคำว่านิ่งเลยนะคะ อันนี้ก็ไก่ก็ลักษณะดีนะคะ แต่เดือยคมมากเลย ทิ่มมือเลือดสาดไปเทื่อนึงแล้วนะคะ สำหรับมื้อเช้านี้ หว่านข้าวไว้ให้เขานะคะ เฮามานั่งคุยอยู่นี่ ปกตินี่ โอ้ จะบินแบบตกใจมากเลยนะคะ อันนี้เป็นไก่ลักษณะดีนะคะ จับบ่ได้ จับแล้ว <laughs> เดือยก็ทิ่มมือเจ็บมากเลยนะคะ สวยงามมาก อ๋อ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก็จะปล่อยนะคะ อยากให้ชมว่าไก่งามนะคะ ไก่งามมาก ก็อยู่อีกคอกก็ถัดๆ กันไปก็จะมีอีกนะคะ แล้วมื้อนี้ให้ชมตัวนี้ก่อนนะคะ สวยมากค่ะ ขนสวย จักสวยนะคะ นี่ก็เป็นกระตาไข่ค่ะ ให้ไข่มาวางไข่ แต่มันบ่มาวางดอกค่ะ เราเลี้ยงไก่ป่าลูกผสมนะคะ มันสิบ่ไข่ในกล่องที่เราจัดไว้ให้ดอก มันสิหาไข่ตามพงหญ้านะคะ อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ไก่ตัวนี้สวยมากนะคะ ขนหาง โดยเฉพาะตั้งนะคะ ตั้งสวยมาก ตั้งใหญ่ จาก 5 นะคะ แต่เดือยนี่ยาวมาก มื้อนี้ก็มาอวดไก่เพียงแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ